สวัสดีจ้าคูโบต้าบ้านดุงจ้าตอนนี้เนาะจ้าแคทไก่ยูนาลานเนาะจ้ารถคันนี้จ้าที่สีมาแนะนำจ้าจะเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P จ้าตัวนี้เนาะจ้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P ค่ะอ่าตัวนี้จะเป็นตู้แอร์เนาะจ้าตู้แอร์แล้วจ้าอ่านานๆที่จ้าจะเข้ามาเนาะคันนี้จ้าเงินสดจ้าจะอยู่ที่ห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทจ้าห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทจ้าคันนี้จ้าดาวอยู่ที่เจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นเนาะจ้าดาวที่เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นจ้ะราคาเงินสดห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาทจ้ะลูกค้าจะได้ใบดันนานะจ้ะแล้วก็พานตัวหนึ่งจ้ะรถคันนี้จ้ะเป็นรถปีหกหกนะจ้ะรถปีหกหกจ้ะแลนอยู่ที่หนึ่งพันกว่าชั่วโมงจ้ะพันต้นๆนะจ้ะคันนี้จ้ะแอร์เย็นๆจ้ะลำโพงมวนๆนะจ้ะ อ่าเดี๋ยวแค่จะเปิดให้เบิ่ง อ่าหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าชั่วโมงจ้ะรถปีหกหกนะจ้ะนี่จ้ะยังไม่ไหม้จ้ะลำโพงอ่ามวนเสียงมันม่วนจ้ะบ่ฮอนนะจ้ะคันนี้เนาะอ่าขี่ไปให้ไปหน้าเฮาจ้ะ อากาศกะฮ้อนๆจ้ะตัวนี้จ้ะรถปีหกหกเนาะจ้ะ อ่าค่างวดต่อปีจ้ะจะจะตกอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าบาทจ้ะผ่อนนานสูงสุดหกปีจ้ะ ผ่อนนานสูงสุดหกปีนะคะตัวนี้จะใบอ่ายางหนาโลนนะจ๊ะแคทก็จะเปลี่ยนให้ไหมจ้ะคันนี้เปลี่ยนให้ไหมจ้ะ รถจะมีการปรับสภาพให้ไหมเนาะจ้ะถ้าเป็นรายปีอ่างวดย่อยสองงวดเนาะจ้ะค่ะจะตกอยู่ที่อ่าห้าหมื่นกว่าบาทจ้ะแล้วก็มีงวดย่อยหนึ่งพันบาทจ้ะ ถ้าสำหรับลูกค้านะจ๊ะที่อยากจ่ายเป็นรายเดือนนะจ๊ะค่ะจะตกอยู่ที่เก้าพันกว่าบาทจ้ะเจ็ดสิบสองงวดนะจ๊ะจ้ะ อ่าหลังเครื่องจ้ะยังแน่นๆอยู่จ้ะแห้งเนาะจ้ะแห้งอยู่เนาะ จ้ะงามจ้ะคันนี้จ้ะอ่าเอกสารกระใส่คือเก่าจ้ะจะมีบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านคนซื้อคนค้ำประกันจ้ะคนค้ำประกันเนาะจ้ะอายุบ่เกินเจ็ดสิบปีอยู่คนละสำเนาทะเบียนบ้านเนาะจ้ะเป็นคนในพื้นที่ยิ่งดีจ้ะเพราะว่าอ่า การอนุมัติก็สิง่ายขึ้นจ้ะจ้ะบ่ยุ่งบ่ยากเนาะจ้ะคันนี้ดาวอยู่ที่เจ็ดหมื่นบาทเท่านั้นจ้ะเจ็ดหมื่นบาทค่างวดอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทนะจ้ะ ต่อปีมีงวดย่อย สองพัน บาทนะคะจ้ะเดี๋ยวจังใดนะจ้ะแคทกสิขอจบในคลิปนี้จ้ะขอฝากเบอร์โทรอีกนะจ้ะจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองหนึ่ง แปดเก้าเก้าแปดนะจ้ะเซลแคทจ้ะหากลูกค้าเข้ามาจ้ะสอบถามเซลแคทใดนะจ้ะจะมีค่าแนะนำให้ห้าพันบาทนะจ้ะลูกค้าสำหรับลูกค้าเขามาหาเซลแคทจ้ะเดี๋ยวจังใดนะจ้ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะจ้าสวัสดีค่ะ